สวัสดีครับผมชื่อฉัตรเพชรเกียรติธงยศครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติธงยศครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครพนมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วครับอยู่นั่น
ก็พี่ๆในค่าย
คนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ประมาณ52ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บัว
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรพยัคฆ์เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ คู่เหมือนกันนะครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
ก็ต่อยตามสไตล์เรานะแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีทีนึง
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
เพชรภูธรครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
106ครับ
106วันนี้มาต่อย107เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ อันเป็น 4.4 ครับ
จุด 4ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึง
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
3 กิโล
3 กิโลได้เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
40 ครั้ง
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยนะ
ครับ
บอกที่บ้านเตรียมเปิดรอดูเลยนะ
ครับ
อ่ะตอนนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปถ่ายรูป
ศิษย์จอมยุทธครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
15 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์จอมยุทธครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครราชสีมาครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับดีนะ
ประสาทชัยแล้วก็จอมยุทธจิ๋วครับ
เพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
53ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับฉัตรเพชร
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ศึกษามาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
ก็ มวย แบบฝีมือครับไปเรื่อยๆของเขา
แล้ว วันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดักฟันต่อครับ
แต่ตามสไตล์เราเลยนะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
106ครับที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยที่เวท106 แล้วเป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ครับ ครับ แพ้คะแนนครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนนมาแต่วันนี้มาต่อย107 เมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ ครับ เกิน.2ครับ
จุด 2ก็คือเดี๋ยวเดินไปเดินมาไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
80-90ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
3-4 โลครับ
3 กิโลได้แล้วต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
20 กว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากคนโคราชช่วยเชียร์ด้วยนะครับศิษย์ยักษ์ศิษย์จอมยุทธครับ
วันนี้ เต็มที่นะวันนี้พร้อมชนะกับค่ายขอให้เราโชคดีขอบคุณครับ
ครับ ครับ